กอนที่ผสมไวท์เทนนิ่งจะทําให้ลักแรลไม่ดําจริงไหมคะมันก็50-50นะครับแต่ถ้าเรียบเทียบกับโลออนที่ไม่ใส่เวท์เทนนิ่งเลยอันนี้คือจะดำเร็วอย่างแน่นอนครับแต่ถ้าหากว่าใส่เวทเทนนิ่งนะครับก็ทําให้ดําครับแต่อาจจะช้าช้าลงนะครับผมแต่ต้องคิดด้วยนะครับว่าการที่มีไวทเทนนิ่งดาช้าลงเนี่ยต้องขึ้นอยู่กับการใช้อีกด้วยนะครับการใช้คือ,อยังไงอย่างบางคนนะครับออถูแรงหรือไปอางยถูไปถูแรงครับเพราะว่าต้องการที่จะคิดว่าการทําอย่างนั้นจะทําาให้้มมันซึเขไป ได้ลึกครับบริเวณจุดที่มันมีขีนตัวเงี้ยอย่างเงี้ยนะครับก็จะทําให้ดําเร็วครับลักษาเงี้ยครับแต่สาหรับถ้าบางคนนะครับค่อยๆใช้นะครับลักษาเงี้ยครับก็อาจจะดาครับแต่ดาได้ช้าลงครับแต่ที่แน่ๆนะครับการใช้โลออนไม่ว่าจะใช้แบบวิธีแบบกดน้อยกดมากนะครับผมลักษาเนี้รวมถึงว้ทีนี่นะครับก็ยังไงก็ทําให้เกิดเกี่ยวกับรูมขนที่กว้างอยู่ดีครับและเป็นปัญหาที่ทําให้เกิดปัญหาเรื่องรอยหนังไก่ที่เว้นใต้วงแขนหรือผิวไม่เรียบท่านเองนะครับดังนั้นนะครับเพื่อป้องกันและแก้ไขปััญหาานะะครบไม่่วจ